ทีนี้เอาเปล่าวะ
ฮะ
พี่จะธนูเปล่าวะ
เอาได้แล้วเอาธนูคนละอันเลย นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมา enchant กันทีหลังก็ได้เลเวลเรายังไอ้นี่อยู่
เราจะคราฟชุดเกราะแล้วเนี่ยมีเพชร9 เม็ดเนี่ย
เหรอ
คราฟเลยไหมอ่ะ
เป้า เรียบร้อยหนึ่งที เรียบร้อย เลเวลครับ
เลเวล9
จะไปตัวต่อไปเลยไหมเอาตัวอะไรอะ spider ปะ
แป๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว แกจะไอ้นั่นเลยไหมในนี้แกจะเอาชุดเกราะเลยไหม
อย่าพึ่งเลยดีกว่าเราเก็บเพชรไว้ทำบล็อกเพชรด้วยอย่าลืม
เนี่ยเราทำบล็อกเพชรได้แล้วเนี่ยมี9 เม็ด
เดี๋ยว เฮ้ยแกไปทำเผื่อไว้เลยบล็อกเพชรอะ
โอเค
เฮ้ยเรามียาเราค่อนข้างเยอะนะครับ
เฮ้ยมันมีตัวที่ง่ายกว่านี้แล้วนะ ไอเมกาหมับอะไรไอสลามไฟอะ
อ๋อตารางไฟกันเหรอ
เอาไหมอะ
อ่ะเอามาแล้วแม็กมาคิว จัดเลยไปลุย
มาสิแกมาสิ ยอมเลยก็โอ้โหมันเพี้ยเลย
เราปิด PVP ไว้นะไม่ต้องห่วง โอ้โหตีหนักมากไอ้พวกนี้โอ้โหจะตายแล้ว
ตีหนักมากตีหนักมาก
จะตายแล้ว เดี๋ยวถ้าปรับ game mode เอ้ยปรับอะไรอ่ะ ปรับโหมดเกมผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะครับเพราะเราไม่รู้อะไรมาก่อนหรือว่าเขาปรับมา
ทีนี้กลับมาเรื่อยๆกันไหมกลับมาเรื่อยๆกันไหม
ไม่เป็นไรอุ้ย
เอื้อ
เมื่อกี้เราตีไม่เยอะหรือว่ามันมาคิวตี อ๋อ
ไม่ตายผมไม่ตกแล้ววะ
ของไม่ตกเหรอ
เออเราตายแล้วผมไม่ตกแล้วอ่ะมันตกแค่เพชรเดียวหรือเปล่า
น่าจะนะ
เพราะว่าเนี่ยดาบมันอยู่เลย
เมื่อกี้แกตายแล้วเพชรตกใช่ไหม แสดงว่าตกแค่เพชร
ใช่
เฮ้ยไอ้นี่สปาแล้ว บล็อกเพชรบล็อกเพชร เดียวช่วยทีข้างหน้าไม่เดียว
แป๊บนึงมันมีเล็กไม้คิ้วอยู่ตรงนี้
เสียงไม่น่ารำคาญมาก ขออนุญาตนะครับ ลดเสียง
โอ้ฟิช ไม่อยากพูดคำว่า แกตายไปซะ พี่ว่าทำเพชรอันเดียวนี่มันจะรอดไปถึงไหน ทีนี้เรามาเลยตัวใหญ่ไปหมดแล้วเหลือแค่ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
แต่ตัวเล็กมันก็ตีได้นี่หว่า
ใช่แต่มันตีไม่เจ็บไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่มันสกิดแต่มันลุมมันก็เจ็บอยู่นะ
เออแต่ลุงมาเจ็บมาก
ไอ้ ทำไม เอออ้าวบล็อกเพชรไม่เดียวไปเก็บแล้ว
โอ้โหเพชรมาเป็นกอง
พวกแกบล็อกเพชรฉันบล็อกเพชรฉันตกจ้ะเอาบล็อกเพชรหายไปไหนวะ
มันพอตกแล้วมันหายไปเลย
อ๋อเหรอชิบหายแล้ว
ก็คือเพชรทั้งหมดอะถ้าเกิดมันตกแล้วมันก็จะหายไปเลย
แหลกด้วยอะไม่เลียวช่วยด้วยแล้วแหลกอะเดี๋ยวเราไปเก็บเพชรเอง
นี่เราเก็บเรียบร้อยแล้วเราทำบล็อกเพชรให้
โอเคนั้นเราไปเก็บส่วนที่เหลือ แหลก ตายแล้วไม่โคตรแหลกเลย
เอาไปโยนใช่ไหม
โยนใส่ hopper
โอ้โหตัวใหญ่อยู่ข้างใน
นั้นเดี๋ยว sniper ให้มา
พวกแกไปกินซะไปกินซะเดี๋ยวไอ้นี่เหยียบ
มีเร็วระวัง
เหยียบ เหยียบไอ้ตัวเหยียบโอ้โหโอ้โห
ตัวใหญ่
มา หัวหลบหัว หัวเล็งตัวใหญ่ยันดันโดนตัวเล็ก
ยิงแม่งตัวเล็กแม่ง
เฮ้ยโยนไม่ลง
เฮ้ยมันยังไม่หายไม่เร็วมันยังไม่หายมันยังอยู่
เราโยนไม่ลงเลยดิ
อ้าจะตายเหรอ
แหลก
<laughs> เก็บธนูไว้ใช้กับแก๊สดีกว่า หายแล้ววะ
เหนื่อยแป๊บ
โคตรเหนื่อยเลยอะบอกเลย ยังไม่ถึง10 นาทีมั้ง
ทำไมนี่รู้สึกเสียนิดลื่นมากเลยเราขยับไม่ได้ครับ เราไปทำบล็อกเพชรเผื่อเลยนะ
โอ้ตัวใหญ่ไม่มาเรื่อยๆ จับจุดเกิดยากตัวเนี้ยเพราะว่ามันจะแฝงไปเรื่อยๆ
ใช่ เออเราก็ไม่น่าเลือกเลยนะ
<laughs> รู้แต่ว่ามันก็โหดๆเหมือนกันนะ บล็อกเพชรมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราแหลกแป๊บนึงเราแหลก
เราจะตาย แม้มีตัวหนึ่งซ่อนอยู่ในนี้ เดี๋ยวมันมารอเลยนะเดี๋ยวโอ้
<laughs> ดูท่าจะมัน ตรงไหนวะ
โหทีนี้เพชรเราก็อย่างเยอะเราไปเก็บก่อนดีกว่า
เร็วเร็วเร็วไม่เร็วไม่เร็ว จัดการตัวใหญ่เนี่ย
เราไปทำไงโยนสิเรียบร้อย
เย้ เรียบร้อยครับ โอเค
เฮ้ยเทนนิส เพื่อความปลอดภัยในชีวิตเราต้องมีนะ
เฮ้ยแก ตายยังไม่เร็ว
อ่ะธนูหมด
เรียบร้อยได้ EXP ด้วย โหดูเพชรแล้วดิ ทำอะไรดีอะ
ชีวิตเดี๋ยวเราไปทำชุดเกราะก่อนดีกว่า
ทำเผื่อด้วยทำเผื่อด้วย
ได้
ปิดไอ้นี่ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวหาว่า อย่าลืมทำลาพีนะเผื่อเอาไว้เอนชาร์แล้วก็
โอเคมาชีวิตมา
เอามาเลย
แล้วถึงเราขอค้าธนูก่อนเราไม่มีลูกธนูแล้ว
พอมอนไม่ออกนี่รู้สึกว่ามันจะไอ้นี่มากนะโลกมาก
คือไม่มีเลย
ไม่หายแหลกเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวขอเล่น
ต้องคาบลาพิษต้องคาบลาพิษด้วยใช่ไหมแกคาบยัง
อย่าง รอรับดู ขอเล่นอีกสองตัวแล้วก็จะ ตัดคลิปไปนะเพราะรู้สึกน่าจะยาวแล้ว จะตัดคลิปไปก่อนแล้วก็มาเล่นกันใหม่
ตัวหนึ่งเอาไปอะไรดี
spider ถือว่าได้อยู่
spider ก็ได้ไม่เอา spider cave ไม่เอา spider cave เอา spider ธรรมดา
รอของ enchant ก่อนพวกเนี้ยไอ้พวกนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้ว spider มันอยู่ข้างๆเราเนี่ยนะ
ใช่ลองเลยไปลุย อยู่นี่มันอยู่บนหลังคา เฮ้ยเดี๋ยวไม่เรียวทำไมเราไม่ up strength ในเบคอนวะ
ฮะ
ทำไมเราไม่ up strength ในเบียคอนวะ
เอาไหมอ่ะ
มันใช้เพชรเองนะ หยิบไปคนละเม็ด
ไปเลยไปเลยไปเลยไปวางเลยไปวางเลย
ไปเดี๋ยวเราไป up strength ในเบียคอนกัน strength จ๋าฉันมาแล้วจ้า ว่า strength อ้าว
ที่ได้ซอมบี้ pigman
มาทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปทำบล็อกเพชรไว้ก่อนเราไปทำบล็อกเพชรนะ
มันไม่ได้ อ๋อ ตอนนี้ยังอัพไม่ได้ฮะ
ทำไมอ่ะ
เราไม่ได้อัพ
แล้วมันมี เบคอนอยู่ใน NPC อ่ะ
ได้มีเบคอนอยู่ในที เอาแล้ว spider มันอยู่ spawn ทำไมเรา
ไม่รู้เหมือนกันมันอยู่ spawn ไปเฉยเลย เดี๋ยวเราบล็อกเพชรมาแล้วแหละ
อ๋อ น่าจะเป็น bug แน่เลยวะ เขา spawn ไปแล้วไม่รู้อยู่ดีมันอยู่ spawn แล้วเขาพอเขาไปเลือก โดนปุ๊บอะมันมาไอตัวที่มันอยู่ spawn มัน spawn เฉยเลย เพราะฉะนั้นเราต้องไป spawn ตัวอื่นมาไม่เดียว
เอาตัวที่มันอยู่ไกลๆหน่อย
เอาไปไหน
เกียวด้านเราพี่
เดี๋ยวตั้ง
โอ้ไหนๆก็ spider แล้วเอา spider cave ออกมาด้วยเลยกัน
ได้
อยู่นู่นเลย เนี่ย spider cave เนี่ย
อ่ะลุย แหม ไม่ถึงแล้ววะ
spider ไม่ออกไม่ spawn นู่นที่ spider อยู่นู่น แล้วทำไม spider ไม่ spawn ล่ะครับ
โอ้ยอุ้ยมาก็เริ่มเลย
ติดพิษใช่ไหม โอ้ยเพชร
มันตัวเล็กอะมันตียากด้วยอะ ใจร้าย
ดูคิวเรากับคิวเทนนิสดิ
เชื่อไหม เยอะถ้าเปิด PVP นะไม่เยอะเราว่าไม่รอดกันตั้งแต่ตอนแรก
เออ
โอ้ยมันตีโดนเราตีไม่โดนเลย เมาส์ไอตัวนี้มันเล็งยากนะเพราะว่ามันตัวเล็กมาก
โอ้ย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 พิษโดนพิษเนี่ย spider เกิดแล้ว spider เกิดเพียบเลย
spider spawn แล้ ว
ปิดปิดปิดโอ้โห
โอ้ยชิบหาย spider cave ก็มาด้วย ใจเย็น ไม่เลี้ยว
หลงพวกคุณ spider ใช่ไหม
ไม่เลี้ยวอ่ะ
ไอ้ spider cave แกตายแน่
โอ้ย
เปิดไปก่อนหนึ่งดอก โอ้โห
เปิดเกณฑ์เลือดแป๊บนึง รู้สึกอาหารจะไม่หมดเลย
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
เป็นตัวของแบบ
โอ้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 พิษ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 
เดี๋ยวไปกลางเกมแล้วนะครับ
โอ้โหแกจะรักกับเรามาก
โอ้ย รู้สึกยาพิษก็ทำให้ เวทีเกาะลดด้วย
ใช่ทำให้ลด เลยแหละ
ลด
โอ้โหไอ้ spider cave เป็นปีอะไรอยู่ตรง base ไอ้เจ้าบ้าไม่
เฮ้ยลืมเก็บเพชรนี่หว่า
เราเก็บไปแล้วเมื่อกี้รอบนึง
เฮ้ย cave spider วิ่งแล้ว บล็อกเพชร
ผมพอแล้วใช่ไหม ตายแล้วเพื่อนบ๊ายบาย
เราเอา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยาพิษมันเหลือครึ่งหัวใจใช่ไหมจำไม่ผิด
ใช่ถ้ามันไม่ตีซ้ำมันก็ไม่ตายเอ้ยถ้ามันไม่ตีซ้ำก็ไม่ตายอ่ะคือโอ้โห
เย้
โอ้โห สองหัวใจครึ่งสองหัวใจครึ่งรีแป๊บ ปิดสิครับรออะไร ไม่เลียวปกป้องเราที
ปีน ปีนมันปีน
<laughs> ดูมันปีนดิ มาเริ่มแล้วนะ3 2 เปิด
เฮ้ยเรื่องอะไรยังไม่เจ็บเลย
spider มาด้วย
อย่า
spider มาด้วยเอา spider หรือ cave ก่อนที่อยู่ spawn อ่ะเอา
เอาเคฟก่อนเอาเคฟก่อนเอาเคฟก่อนเคฟตียาก
cave ก่อน พวกแกอย่าทำอะไรฉัน เรียบร้อย ไป เล่น spider เลย
เอ้ยเอ้ยอะ
แก๊สมา แก๊สมา ตายแล้วใช่ป่ะ
จะได้อะไรนะ
เดี๋ยวไปครับบล็อกเพชรมาให้ ไม่ไหวอ่ะ ครับเผื่อมาสัก3บล็อกก็พอ
spider เพียบ รอดักหน้ารอดักข้างบนเหรอครับไม่ได้กินหรอกครับ ไปไปมาเถอะตายหมดเลยมาเถอะมา มาเถอะมา
ดูจะดูในสถิติการคิวไว้เยอะไม่คิวเยอะสุดแล้ว
เออแล้วใครบอกเราคิวไม่เก่งวะ
สปอนนะครับพวกแก ไปเปลี่ยน เสียงแก๊สเร็วๆสักที